สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะน้องๆอาจจะเห็นข้างหลังนี่เป็นผังใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะก็จะมา ทำคลิปที่มีหลายๆคนบอกว่าอยากให้ทำมากเลยนะคะก็คือไพ่ยิปซีนะคะบนตำแหน่งต่างๆบน Celtic Cross ในไพ่ยิปซีเนี่ยตำแหน่งผังไพ่มาตรฐานตำแหน่งหนึ่งเลยที่คนเรียนไพ่ยิปซีหรือคนเรียนไพ่ทาโร่ต้องรู้จักกันก็คือตำแหน่งการวางไพ่แบบ Celtic Cross เริ่มจากตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2จะวางทับตำแหน่งที่1นะคะหน้าไพ่หลังไพ่มันอาจจะดูลายๆนิดนึงนะคะน้องๆต้องแบบอาจจะแบบงงๆก็เลยถึงได้บอกตำแหน่งที่1นี่หมุดสีแดงตำแหน่งที่2หมุดสีน้ำเงินนะคะ3ข้างบน4ข้างๆ5ข้างล่าง6ข้างบน7 8 9 10อันนี้ก็เรียงตามตำแหน่งไปเลยนะคะ ทีนี้ พี่จะไม่ได้พูดถึงเรื่องตำแหน่งอะไรมากมายนะจะพูดถึงว่ามีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าไพ่บางใบเนี่ยคือต้องบอกว่าไพ่หลายๆใบเนี่ย ทั้ง78ใบเนี่ยพอมันไปอยู่ใน Celtic Cross บนตำแหน่ง Celtic Cross มีความหมายไหมมีสิคะ ไพ่ใบนี้หวังว่าทุกคนคงรู้จักกันดีไพ่ The Fool นะคะไพ่ The Fool เมื่อไปอยู่บนตำแหน่ง Celtic Cross แต่ละตำแหน่งมีความหมายอย่างไรเรามาเริ่มกันตรงที่ว่าถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่1ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งที่1บน Celtic Cross มันจะให้ความหมายรู้สึกมันจะใบเล็กไปใช่ไหม <laughs> ขอโทษนะคะรู้สึกใบเล็กไปเดี๋ยวน้องๆมองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวขอเอา baby ลงนะคะขอ baby ลงแล้วก็เอาใบใหญ่ขึ้นแทนนะคะจะได้ชัดเจนถ้า The Fool อยู่ในบนตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่1เป็นสถานการณ์เจ้าชะตาจะหมายความว่ายังไงคะหมายความว่าเบื่อหน่ายเพราะว่า The Fool มีความหมายว่าเบื่อหน่าย คือบางคนบอกอาจจะแปลว่าเจ้าชู้นั่นนี่นนใช่แต่หมายถึงถ้าเกิดสถานการณ์น่ะสถานการณ์เจ้าชะตาตำแหน่งที่1เป็นสถานการณ์เจ้าชะตานะคะทุกสุขมีอะไรยังไงเกิดขึ้นเราดูที่ตำแหน่งที่1นั่นก็คืออะไรคะเบื่อหน่าย คือเบื่อเบื่ออยากจะหาอะไรทำให้หายเบื่อหายเซ็งหรือไปเที่ยวก็ได้เพื่อทำให้หายเซ็งแบบนั้นก็ได้เราย้ายกันถ้าเขามาอยู่ตำแหน่งที่2ล่ะ ถ้า ไพ่ The Fool มาอยู่ที่ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2เป็นตำแหน่งที่มากระทบตัวกระทันหันมากระทบตัวเหตุการณ์ทุกสุขอะไรต่างๆบางทีประเดประดังเข้ามาชนทีนี้ถ้าเกิดตำแหน่งที่2มาปะทะตัวเนี่ยหมายถึงว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นหรือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยนั่นมันหมายถึงว่าสิ่งที่คาดหวังไว้ไม่เกิดดันไปเกิดสิ่งที่ไม่คาดหวังขึ้นกับชีวิตเรา หรือแปลง่ายๆอีกแบบหนึ่งเอาให้แบบ happy หน่อยก็คือหมายถึงแบบจู่ๆกระทันหันมีคนชวนพาไปเที่ยวอย่างนี้ก็ได้หรือชวนไปแก้เบื่อกระทันหันแบบนี้ก็ได้ ตำแหน่งที่3นะคะเป็นตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่ข้างบนใช่ไหมคะตำแหน่งที่3เวลาเราได้ไพ่ Celtic Cross อยู่ข้างบนตำแหน่งที่3เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยในมุมมองของท่านท่านมองว่าเราเป็นคนที่แบบยังนิสัยเด็กอยู่ยังรู้สึกว่ารับผิดชอบตัวเองได้ไม่ดีแบบนั้นก็คือหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างเป็นห่วงนะคะเรามาดูในตำแหน่งที่4บ้างตำแหน่งที่4ใน Celtic Cross ถ้าเป็นพื้นดวงจะเป็นตำแหน่งคนรักแต่ถ้าดูเป็นเหตุการณ์จรปัจจุบันจะเป็นตำแหน่งอดีตตรงนี้ถ้าเราดูเป็นพื้นดวงเป็นเรื่องคนรักคนรักเราจะเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหมคะคนที่ได้ไพ่เซลติกได้ไพ่ The Fool อยู่ในตำแหน่งเซลติกก็อาจจะนึกแบบเครียดแล้วแฟนเราเจ้าชู้แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้ วิธีแก้คืออะไรคะเราต้องทำตัวให้แบบดู เขาเรียกว่าคาดเดายากถ้าเกิดคาดเดายาก The Fool ก็จะมีความรู้สึกเหมือน มี challenge ใหม่ๆอะไรที่ต้องติดตามรู้สึกวางใจไม่ได้แฟนเราไม่ได้ทำตัวเป็นปลาตายอยู่ในกะละมังนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องแบบมีการตามติดดูว่าเอ๊ะทำไมไปไหนทำไมไม่บอกบอกไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวดันเลี้ยวขวาแล้วหายไปบอกไปแป๊บนึงยังไม่กลับสักพักนึงบอกไปแป๊บเดียวกลับขอโทษขอโทษค่ะพูดว่าไปแป๊บเดียวกลับ กลายเป็นว่ากว่าจะมาอีกชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกไว้วางใจไม่ได้หรืออะไรประมาณนั้นเอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่5ถ้าโดยพื้นดวงเขาจะหมายถึงว่าเป็นบริวาร นั่นก็คือหมายถึงว่าถ้าเราได้ไพ่ The Fool อยู่ในตำแหน่งบริวารมันเป็นการชี้ให้ทราบว่า มันเหมือนกับว่าบริวารของเราเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานได้ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บทำงานได้ไม่นานเดี๋ยวสักพักนึงก็ต้องหาเรื่องเบรกหาเรื่องเที่ยวอะไรอย่างนั้นแต่ถามว่าใช่ขี้เกียจไหม The Fool ไม่ได้บอกว่าขี้เกียจนะคะ ถ้าขี้เกียจเนี่ยจะต้องเป็นพวกมหาดเล็กถ้วยหัวกลับหรืออัศวินถ้วยหัวกลับเราจึงจะถือว่าขี้เกียจหรือไพ่7เหรียญก็ได้ไพ่7เหรียญหมายถึงทำงานช้าๆในบางทีก็จะมองว่าขี้เกียจแต่ถ้าเกิดไพ่ The Fool เขาไม่ได้บอกว่าขี้เกียจแต่ว่าจะติดๆหน่อยแบบเหมือนมีอารมณ์ทำงานก็จะทำรวดเดียวเลยเวลาไม่มีอารมณ์ทำก็ไม่ทำคือถามบอกว่าลูกน้องแบบ The Fool ไว้ใจได้ไหมก็พอไว้ใจได้ถ้าเราทำให้ลูกน้องที่เป็นไพ่ The Fool มีความรู้สึกว่าเคารพรักหรือศรัทธาในตัวเราเขาก็จะทำงานถวายหัวเหมือนกันเอาละค่ะมาดูในตำแหน่งที่6บ้างตำแหน่งที่6แปลว่าอนาคตในสมัยก่อนนะคะตอนที่ครูหัดดูไพ่ใหม่ๆดูไพ่ Celtic Cross ใหม่ๆเนี่ยครูจะดูตำแหน่งที่6เป็นตำแหน่งแรกเลยค่ะว่าเอ้ยอนาคตเราเป็นอะไรยังไงแต่พอปัจจุบันดูดวงมานานๆจนกระทั่งสอนจึงทำให้รู้ว่า ไพ่ผังไพ่ทั้ง10ตำแหน่งน่ะมันมีความหมายสัมพันธ์กันหมดเหมือนร่างกายคนเราค่ะร่างกายคนเรานะคะบางทีเราอาจจะบอกว่าสมองสำคัญที่สุดตาสำคัญที่สุดตำแหน่งอื่นอาจจะสำคัญน้อยมันก็จริงอยู่แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตำแหน่งนั้นชีวิตก็ลำบากอย่างเช่นเราไม่มีขาเราก็ลำบากแล้วถูกไหมคะเราโดนตัดแขนตัดขาไปเราก็ชีวิตลำบากแล้วดังนั้นต้องบอกว่าทุกส่วนมันมีความสำคัญเท่าเทียมกันเพียงแต่ว่าแตกต่างกันไปในรูปแบบใดแค่นั้นเองดังนั้นในตำแหน่งที่6 ถ้าเกิดได้ไพ่ The Fool มันอาจจะแปลได้หลายแบบนะคะแปลว่าเราอาจจะได้ทราบข่าวทางไกลนะคะมีการส่งข่าวทางไกลมาหรือเราอาจจะมีการวางแผนไปเที่ยวหรือหมายถึงตัวเราบางทีรู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อปุบปับเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแบบไปเที่ยวไหนชาร์จแบตให้ตัวเองเต็มแล้วค่อยกลับมาทำงานต่อแบบนี้ก็ได้นะคะก็แปลได้หลายแบบอยู่ก็หมายถึงอนาคตละค่ะแต่ทีนี้มาดูในตำแหน่งของปัญหา ถ้าในตำแหน่งของปัญหาในตำแหน่งที่7เป็นตำแหน่งของปัญหานะคะเป็นตำแหน่งที่พูดถึงตรงที่ว่า เป็นในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่เราคิดอยู่ว่าเราจะแก้ไขยังไงถ้าเกิดว่าเราได้ใน The Fool อยู่ในตำแหน่งที่7เนี่ยมันหมายถึงว่าเรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยเราเครียดเราเซ็งเราเบื่อเราอยากจะหนีจากปัญหานี้หรือหมายถึงว่าตัวเราคิดไว้ว่าปัญหามันเกิดจากคนคนนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งที่ไม่มีความรับผิดชอบก็ได้จึงทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้มันก็เป็นมุมนี้ได้นะคะเรามาดูบ้างว่าถ้าเกิด The Fool อยู่ตำแหน่งที่8เป็นอย่างไรถ้า The Fool อยู่ในตำแหน่งที่8หมายถึงคนรอบข้างเขามองมาเขาก็มองว่าเราเป็นคนที่แบบเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานเป็นคนที่ ก็มาดูไม่มีพิษมีภัยแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าเราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบเต็มที่แบบนั้นแต่เป็นคนที่เฮฮาสนุกสนานเรื่องเที่ยวไว้ใจเราเรื่องเที่ยวเรื่องดื่มเรื่องกินไว้ใจเราอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้ถ้ามาอยู่ตำแหน่งที่9ล่ะหมายถึงความหวังลึกๆนั่นก็คือความหวังลึกๆความกลัวลึกๆมันแยกได้หลายประเด็นนะคะความหวังลึกๆเราอาจจะหวังว่าฉันอยากไปเที่ยวต่างประเทศจังเลยเป็นเพราะ The Fool แปลว่าไปต่างประเทศใช่ไหมคะแต่ก็ลึกๆอยู่ว่าแบบโอกาสไม่ค่อยมีโดยส่วนใหญ่นะ The Fool ถ้าเวลาพูดเนี่ย มันจะหมายถึงมันไม่มีอะไรจะเสียดังนั้นความหวังลึกๆหรือความกลัวลึกๆมันอาจจะเป็นการบ่งบอกว่าไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปเครียดอะไรมากอ่ะคือแบบเราลุยไปเลยก็ได้เป็นเพราะว่าในเรื่องต่างๆเนี่ย มันเหมือนมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราลุยได้เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่มันแนะนำอย่างนี้ก็ได้นะคะในตำแหน่งที่10ล่ะ ในตำแหน่งที่10ในตัวสรุปอุ้ยแหมเบี้ยวเลย ถ้า Celtic Cross นะคะในตำแหน่งที่10เป็นไพ่ The Fool มันเป็นการบ่งบอกว่าในสถานการณ์ณช่วงนี้มันจะเป็นตัวสรุปไว้นิดนึงว่าตอนนี้เราเบื่อ อารมณ์เซ็งๆทีนี้ในนักเรียนที่ฟังหรือผู้ที่สนใจไพ่ยิปซีมาฟังก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอ้าวเหมือนใบที่1มันจะเหมือนใบที่1ตรงที่ว่าสถานการณ์มันบอกว่าเราเบื่อแต่ที่ไม่เหมือนคืออะไรรู้ไหมคะที่ไม่เหมือนก็คือว่าเราจะลงมือกระทำทันทีคือถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่1มันหมายถึงว่าตัวเราเบื่อ แต่ว่าบางทีอยากทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดอยู่ตอนนี้ตำแหน่งที่10ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่ารู้สึกเบื่อใช่ไหม รู้สึกเบื่อเราต้องจัดให้หายเบื่อ อาจจะเป็นในลักษณะตรงที่แบบชวนเพื่อนโทรกระทันหันเลยใครว่างใครว่างออกไป hang กับเราคืนนี้เลย หรือจัดทริปเลย คือเป็นเพราะว่า The Fool มันเป็นไพ่กระทันหัน ในการตรงที่ว่าได้อยู่ในตำแหน่งที่ 10 มันเป็นตัวสรุปรวบเรื่องว่าในเมื่อเบื่อต้องหาทางแก้เบื่อ อาจจะเป็นในลักษณะเที่ยว อาจจะแบบออกไป hang กันคืนนี้เลยก็ได้ หรือจัดทริปเลย แล้ววางแผนล่วงหน้ากันเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อนาคตเราก็ได้เดินทาง เพราะว่า The Fool มันแปลว่าอะไรกระทันหัน คือในบางคนบอกว่าแปลอย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ได้เกี่ยวกับเบื่อ ถ้าไม่ได้แปลว่าเบื่อ มันก็หมายถึงมีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้น หรือมีเรื่องที่จะต้องลุ้นอะไร เพราะว่า The Fool มันแปลเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนได้คือการเล่นหุ้นนะคะ แปลเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค แต่ถ้าเกิด The Fool มันหัวกลับแปลว่าเล่นการพนัน ไม่เหมือนกันนะคะ คือดังนั้นถ้าเกิดใครบอกว่า ดูแต่หัวตั้งอย่างเดียว คือหัวตั้งอย่างเดียวก็ดูได้ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คือพี่กระติ๊บเป็นคนแก่ละ ก็ต้องใช้คำว่าลางเนื้อชอบลางยา ใครชอบแบบไหนดูแบบนั้นเลยค่ะ แต่ส่วนตัวของพี่กระติ๊บเนี่ยชอบนะคะ ชอบที่จะดูไพ่หัวตั้งหัวกลับ สอนนักเรียนไว้เลยว่า เธอจะดูได้ง่ายขึ้น เป็นเพราะว่ามันเป็น option เสริมที่ดีมาก อย่างยกกรณีอย่างเช่นไพ่ Wheel of Fortune อย่างเงี้ย ถ้า Wheel of Fortune นะมันจะเป็นไพ่ที่สนตำแหน่ง แต่ว่าไม่ความหมายเขาเนี่ยคือเป็นไพ่ที่สนตำแหน่งหมายถึงว่าถ้าเขาไปอยู่ตำแหน่งไหนจะให้ความหมายยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือดังนั้นไพ่ Wheel of Fortune อ่ะที่มีปัญหาเป็นเพราะว่าบางคนเห็นไพ่ Wheel of Fortune ปุ๊บเนี่ยจะทายอย่างเดียวว่ารวย ไพ่ Wheel of Fortune ในมุมจากประสบการณ์ที่ดูดวงมานะคะ ไม่รวยนะ ไพ่ที่ชี้ว่าคุณได้เงินทันทีทันควัน10 9เหรียญ10เหรียญ ราชินีเหรียญราชาเหรียญอันนี้คุณได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune แปลว่าคุณได้โอกาส ประตูเปิดแล้วรับโอกาสไหมแปลแบบนี้ดีกว่า ที่บอกว่าเป็นไพ่สนตำแหน่งเป็นเพราะว่าถ้าไพ่ Wheel of Fortune นะคะพอดีเลยเลื้อยมาที่ไพ่ Wheel of Fortune นิดนึง ถ้าเขา มาไม่ใช่อยู่ตำแหน่งที่ 10 มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ คือบางคนบอกไปอยู่ตำแหน่งที่ 3ตำแหน่งที่ 6ตำแหน่งที่ 3 กับที่ 6 ถ้าเกิดดูในจรปัจจุบันมันจะแปลว่าความคิด นั่นก็คือหมายถึงว่าความคิดเราอยากให้มีโอกาสดีๆ อะไรเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ กลับมาที่ไพ่ The Fool นะคะไพ่ The Fool พอมาอยู่ตำแหน่งที่ 10 เป็นตัวสรุปเรื่องแล้วว่าเรื่องกระทันหันเกิดขึ้น หรือมีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้น หรือเราลุ้นอะไรก็ได้ลุ้นสมมุติว่าเป็นวันที่ 16 ก็เป็นการลุ้นหวย สมมุติถ้าเราเล่นหุ้นเราก็ลุ้นหุ้นอย่างนี้นะคะ รวมทั้งมีเหตุการณ์อะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นโดยกระทันหันก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยนี่จะเดินกันจนรองเท้าสึกเลยนะคะถามว่าเพราะอะไรเป็นเพราะว่า The Fool เป็นไพ่ที่แบบอยู่ไม่นิ่งนะคะ ต้องแบบทำอะไรไปไปมามานะคะเอาละค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะเป็นคลิป ใช้ชื่อว่า 78 Tarot in Celtic Cross อย่างนี้ดีกว่าก็คือไพ่ทั้ง 78 ใบบนตำแหน่ง Celtic Cross นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot นะคะ แล้วถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะเรียนไพ่นะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่นะคะ น้องๆก็สามารถเข้ามาเรียนไพ่กันได้นะคะ ติดต่อได้ที่ line official @trendytarot นะคะ มีแอดมินคอยตอบคำถามที่น้องๆจะถามเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอามือปิด